โลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญอยู่ๆมันจะทำของกันง่ายๆถ้าเราไม่ทำเขามาก่อนเขาทำเราไม่โดนหรอกค่ะคนที่เขาทำของใส่กันมีแค่วันเดือนปีเกิดเขาสามารถทำได้เลยไหมขอความรู้เรื่องนี้หน่อยนะคะอันนี้ต้องไม่โรคจิตตามเนาะส่วนใหญ่คนที่ทำของจะเป็นพวกลักษณะโรคจิตนะแล้วก็เป็นคนที่เห็นคนอื่นเหี้ยหมดตัวเองดีอยู่คนเดียวมึงสังเกตนะไอ้พวกที่เล่นของเนี่ยจะเป็นสัตว์ลักษณะแบบนี้ หลายคนบอกยุคนี้แล้วทุกอย่างทันสมัยหมดคนคงไม่เล่นของแล้วไม่จริงค่ะ ไม่จริงตราบใดที่คนยังมีความโลภความโกรธความหลงและคนยังเห็นวัตถุสำคัญกับจิตใจของคนน่ะคนมันก็จะเล่นของไปตไปตลอดทุกยุคทุกสมัยอยู่อย่างนั้นแหละ ต่อให้วัตถุเทคโนโลยีมันจะเจริญแต่จิตใจคนมันไม่เจริญตามยังไงคนมันก็ต้องพึ่งคุณไสยแต่เราอย่าไปยุ่งกับมัน สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยทำให้ใครเจริญได้จริงหรอกนะคะในฐานะที่กูเรียนทั้งขาวและดำมาก่อนกูรู้ว่าสุดท้ายจุดจบมันก็หนีไม่พ้นกรรมไม่มีใครมีอำนาจเหนือกรรม ทีนี้เราอ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่จิตใจชั่วร้ายแบบนั้นเราก็ต้องตั้งสติว่าการที่เราจะต้องโดนของเขาหรือไม่โดนของเนี่ยมันต้องเป็นบุญสัมพันธ์หรือบาปสัมพันธ์ไหมนะ มันคงจะเป็นบาปที่เราเคยเกี่ยวข้องกับเขามาแต่ชาติปางก่อนเราคงเคยทำเขามาเราทำเวรทำกรรมกับเขามาเขาถึงมาเอาเราคืนในชาตินี้ คนที่บูชาพญายมเนี่ยมึงไม่ต้องห่วงเลยค่ะถ้ามึงไม่ผิดมึงไม่ตายหรอกค่ะพญายมเนี่ยเหมือนเปาบุญจิ้น ถ้ามึงไม่ชั่วมึงก็จะรอดยกเว้นว่ามึงเป็นคนผิดซะเองถึงแม้ว่าท่านจะตรงไปตรงมาแต่เมตตาของพญายมนั้นก็สูงนะคะอันเนี้ยที่เอามาตั้งทุกวันเนี่ยไม่ใช่เอามาตั้งขายนะตั้งให้พวกมึงเห็นแล้วเป็นธรรมะระลึกถึงตัวเองว่าเออเราอย่าทำในสิ่งที่มันไม่ดีให้เรามุ่งมั่นทำสิ่งดีๆต่อไปพญายมถ้ามึงเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะ สิ่งร้ายๆมันจะสะท้อนย้อนกลับไปสู่ผู้กระทำเองมึงไม่ต้องห่วงแล้วค่ะและกรรมเหล่านั้นที่เขาทำใส่เรามันจะวนสะท้อนกลับไปหามันเองขอให้มึงเชื่อมั่นตรงนี้นะคะแล้วมึงการที่มึงสวดมนต์ไหว้พระตื่นเช้าใส่บาตรคือการป้องกันคุณไสยที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่ผิดเราไม่ตาย ถ้าเราไม่มีกรรมกับเขาเราไม่โดนคุณไสยจากเขาแน่นอนค่ะ โลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญอยู่ๆมันจะทำของกันง่ายๆถ้าเราไม่ทำเขามาก่อนเขาทำเราไม่โดนหรอกค่ะ ถ้ามึงมีความเชื่อมั่นในความดีที่มึงทำและมึงเชื่อมั่นในตัวกูเชื่อมั่นในสิ่งที่กูแนะนำแล้วมึงลองไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่กูแนะนำทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องพิสดารและไม่ใช่เรื่องที่ให้ไปทำร้ายใครเลยนะคะเป็นการที่ทำให้ตัวเองมีสติทุกๆเรื่องเลยที่กูแนะนำไป ถ้ามึงมีสติมึงปฏิบัติดีมึงทำบุญทำกุศลแล้วมึงรู้ตัวว่ามึงจะไม่ทำร้ายใครมึงจะไม่ตอบโต้ไฟด้วยของร้อนมึงจะไม่เอาน้ำมันไปราดบนกองไฟมึงจะยุติเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรอย่างนี้คือเรื่องจริงแล้วมึงยุติมันได้มึงตั้งสติอโหสิมันได้ ไอ้คุณไสยมนต์ดำที่มันร้ายแรงต่างๆมันก็จะค่อยๆเสื่อมอานุภาพไปเอง